อาการปวดส้นเท้าพบบ่อยในคนที่อายุ สี่สิบ ปีขึ้นไป ผู้ป่วยจะมีอาการปวดบวมที่ส้นเท้า และอาจลามขึ้นไปที่น่อง สำหรับผู้มีอาการปวดส้นเท้าเรื้อรัง มักพบกระดูกงอกในส้นเท้าด้วย โดยจะปวดมากขึ้นเมื่ออากาศเปลี่ยนแปลง เวลาตื่นนอน หรือลุกจากที่นั่งค่ะ ในทัศนการแพทย์จีน อาการปวดส้นเท้าเกิดจากการไหลเวียนของเลือดลม บริเวณส้นเท้ามีการติดขัด และสะดุดทำให้เลือดลมไหลเวียนไม่สะดวก จึงเกิดอาการปวดขึ้น การแพทย์จีนจึงนิยมใช้สมุนไพรที่มีสรรพคุณขจัดพิษร้อนชื้นที่สะสมอยู่ในส้นเท้าเพื่อลดการอักเสบค่ะ สำหรับผู้ที่ปวดส้นเท้าแบบจี๊ดจี๊ดและมีอาการหายใจไม่สะดวก ปวดแน่นจุกเสียดหน้าอก เหนื่อยง่าย มีลิ้นสีม่วงแดงร่วมด้วย เกิดจากการติดขัดและสะดุดของเลือดลมบริเวณหัวใจ ควรทำความสะอาดหลอดเลือดทั่วร่างกาย หากปวดส้นเท้า ร่วมกับวิงเวียนศีรษะ หูอื้อ ตาลาย แขนขาอ่อนแรง ปวดเมื่อยร่างกาย ขี้ลืม หนาวง่าย ปัสสาวะบ่อย แสดงว่ามีภาวะไตอ่อนแอ จึงควรบำรุงไตด้วยค่ะ อาการปวดส้นเท้าบำบัดได้ สนใจวิธีการดูแลสุขภาพในทัศนการแพทย์จีน ปรึกษาเพิ่มเติมได้ที่ สายด่วนสุขภาพเอินเวย์ ศูนย์ สอง เจ็ด ห้า หนึ่ง สี่ สาม เก้า เก้า หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท เอินเวย์ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช และ Facebook เอินเวย์ กรุ๊ป